รถ Mazda 3 Skyactiv เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
รถ Mazda 3 Skyactiv นะครับ เข้ามาตรวจเช็คระบบแอร์ แอร์ไม่เย็นนะครับ วิ่งใช้งานมาแล้ว 123397 123,397 กิโลเมตรนะครับ จับเกจวัดน้ำยาดูนะครับ ไม่มีน้ำยาแอร์ในระบบนะครับ ค่าเกจตกศูนย์เลยนะครับ พบจุดรั่วซึมนะครับ ตรงข้อต่อเข้าคอมแอร์นะครับ เติมน้ำยา test ก่อนซ่อมนะครับ ตรวจเช็ควัดไฟดูนะครับ ตอนนี้เปิดแอร์ไฟมานะครับ ปิดแอร์ครับ ปิดแอร์ไฟดับนะครับ หรือว่าปกตินะครับ เดี๋ยวจะได้รื้อคอมออกมาดูนะครับ
จัดการถอดคอมแอร์ออกมาค่ะ
ไม่มีความโชคดีอะที่เจอปัญหาก่อนแล้วก่อนดำเนินการวางแผนรับมือแก้ไข
สภาพ
อย่าอุบิเหตุ
แกนกลางค่ะ
เนาะ
ปืน
ในส่วนของเขาเป็นช่างแอร์เราอยากให้ระบบแอร์ล้างแล้วก็จุ่มน้ำเช็ครั่ว จุ่มน้ำเช็ครั่ว
สภาพคอยคัดไหมค่ะ
หมอว่า เตียงผ่าตัดว่างก่อนอันนี้หน้าเย็นเลยนะ
ความถ่ายน้ำมันคอมค่ะ น้ำมันคอมแห้งไม่มีออกมาเลยค่ะ
ภายก็แข็ง สีน้ำตาลมันร้อนมันไหม้ ลอง
ช่างกำลังลงมือ แกะอะไหล่ค่ะ และช่างเก่งกำลังเช็คตัวอะไหล่ใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปดูเซตอะไหล่ใหม่ค่ะ
เรามาดูคอมแอร์ Mazda นะเป็นตัวคอมมือสองเนาะ นะตัวนี้ก็เป็น เกาหลีนะครับ ดูสภาพภายในรู สะอาดนะเดี๋ยว test กำลังอัดนะ test กำลัง ดูกำลังอัดก่อน ดีนะ กำลังดูดดีที่เหลือก็อยู่ในชุดคลัตช์แอร์อย่างเดียว ถ้าไม่มั่นใจก็เปลี่ยนคลัตช์แอร์ ชุดหนึ่งเนาะจะได้นับหนึ่งในชุดของลูกปืนกันใหม่เพราะเราไม่รู้ว่าลูกปืนนี่ใช้งานมากี่หมื่นกี่แสนกิโล อันนี้ก็เป็นคอมเก่าที่ นะ อันนี้หมุนแล้วไม่มีฝืดเลยเนาะฝืดเลย
ช่างจัดการถอดแผงแอร์ออกมาค่ะ แผงแอร์ที่ถอดออกมานะคะ ก็จะติดกับตัวหม้อน้ำค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพภายในรูแผงแอร์ของแผงเก่าค่ะ สภาพภายในดำ ด้านนี้ก็จะเห็นว่าดำค่ะ สภาพภายในรูของแผงแอร์ใหม่ค่ะ ก็จะใสสะอาดแบบนี้ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นสภาพของตัวแผงแอร์เก่าค่ะ ก็ตัวไดเออร์ ด้านล่างก็จะเป็นตัวแผงแอร์ใหม่ และไดเออร์1ลูก ตัวไดเออร์นี่นะคะ ก็ตามตารางซ่อมบำรุงรักษาแอร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก 30,000 โลค่ะ นี่คือชุดสายน้ำยาแอร์แป๊บน้ำยาแอร์ที่ต้องล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนลูกยาง O-ring เมื่อกี้ที่เจอนะคะก็คือเจอลูกยางโอลิงสายเข้าคอมนะคะ ที่มีการรั่วแต่เส้นนี้ช่างจัดการล้างเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นจุดที่รั่วอีกหนึ่งตัวค่ะ สภาพที่มันรั่วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำมันคอมเยิ้มติด รายการอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถ Mazda 3 Sky ค่ะ ในส่วนของคอมแอร์เก่านะคะ ก็คือด้านในหมุนฝืด ตัวเศษอลูมิเนียมหรือว่าเศษเหล็กต่างๆ ก็หลุดเข้าไปในแผงแอร์ที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือภายในแผงแอร์ดำนี่ก็จะเป็นคอมแอร์ลูกใหม่ค่ะ ที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้าก็เลือกใช้คอมแอร์เซียนกงเช็คกำลังอัดกำลังดูดดี เช็คตัวลูกปืนคลัตช์แอร์ เงียบค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนสายพานให้1เส้น เติมน้ำมันคอมให้ใหม่ คันนี้มีล้างระบบภายใน ชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ เปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ให้1แผง ไดเออร์ใหม่ให้1ลูก Expansion Valve ใหม่ให้1ตัว เปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้2ชิ้นค่ะแอร์ใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ดีค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ที่จัดลงให้รถ Mazda 3 ค่ะ ชุดสายน้ำยาแอร์ช่างจัดการล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกให้ค่ะ ในส่วนของหม้อน้ำถอดลงมาก็จัดการฉีดล้างความสะอาดฝุ่นที่อุดตันให้ค่ะ ก็จะเห็นนะคะสภาพน้ำที่ออกจากแผงหม้อน้ำดำมากๆค่ะ ตอนนี้ช่างทำการอัดแรงดันเช็ครั่วตู้แอร์ค่ะ อัดแรงดันเช็ครั่วตู้แอร์ อัดแรงดันทิ้งไว้ที่ 300 ค่ะ เข็มก็จะอยู่ตรงเลขศูนย์ตรงกลาง ตัวนี้ก็จะอัดในส่วนของตู้แอร์ ตัวเดียวเลยค่ะ กลับมาตรวจเช็คกันวันจันทร์ค่ะ ตรวจเช็คชุดคลัตช์แอร์ลูกใหม่จะเปลี่ยนให้ค่ะ ภาพคอยล์คลัตช์เรซินดีค่ะ ก็จะเห็นว่าตัวเก่าเรซินไหม้และคอยล์คลัตช์ใหม่นะคะ ก็จะมี thermo นะคะ save ตัวคอมแอร์ไว้ให้ด้วยเพราะเป็นคอมนอกค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือแนะนำให้เปลี่ยนลูกปืนด้านในค่ะ และก็จัดการปัดหน้าแผ่น ตัวมูเลและตัวแผ่นหน้าค่ะ ที่ แนะนำให้เปลี่ยนลูกปืนนะคะ ก็จะเห็นว่าพวกลูกปืนพวกนี้นะคะ ทางร้านก็จะแนะนำให้เปลี่ยนนะคะ ทุกๆแสนโลค่ะ เพื่อที่ เรานะคะจะได้นับหนึ่งลูกปืนลูกใหม่ค่ะ เพราะว่าลูกนี้ก็ไม่รู้ว่าใช้งานมาเท่าไหร่แล้วนะคะ ลูกค้าจะได้สบายใจค่ะ ก็คือใช้รถได้สบาย ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ เช็ครั่วคอมแอร์ใหม่ แผงแอร์ใหม่ค่ะ ก่อนที่จะประกอบลงรถก็ต้องเช็ครั่วหรือว่า QC กันก่อนค่ะ แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ Mazda 3 Skyactiv ขณะนี้เวลา 9:41 น.ค่ะ ก็มาตรวจเช็คแรงดันที่อัดทิ้งไว้ค่ะ ก็ผ่านไป 30 กว่าชั่วโมงค่ะ ก็มีแรงดันลดลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ ซึ่งอุณหภูมิที่ร้อนหรือว่าเย็นก็มีผลด้วยนะคะ อุณหภูมิรอบๆ ก็จะเห็นค่ะว่าตอนที่เย็นวันเสาร์อัดไว้ เข็มก็จะอยู่เลขศูนย์ตรงกลางด้านหลัง พอมาตรวจเช็คเช้าวันจันทร์วันนี้นะคะ ก็ลดลงมาแค่นิดเดียวค่ะ ก็อย่างที่แจ้งก็คืออุณหภูมิรอบๆต่างๆนะคะ ทั้งร้อนทั้งเย็นก็มีผล กับ สภาพ ก็อยู่ที่ลูกค้าจะตัดสินใจค่ะว่า จะให้รื้อตู้แอร์ออกมาเช็ครั่วด้วย หรือว่า ยังค่ะ ก็ในส่วนของชุดคลัตช์แอร์ที่ติดมากับคอมเซียนกงลูกใหม่ตัวแผ่นหน้านะคะ ก็จะเป็นสนิมค่ะ ก็ปรึกษาลูกค้านะคะว่าจะปัดหน้าเจียจาน พร้อมกับเปลี่ยนลูกปืนด้านในเพื่อที่จะได้นับหนึ่งลูกปืน ที่เราเลยหรือไม่นะคะ ลูกปืนตัวใหม่นะคะ ที่เปลี่ยนให้ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซค่ะ ในส่วนของชุดคลัตช์แอร์รถ Mazda 3 ค่ะ ช่างจัดการเปลี่ยนลูกปืนด้านในพร้อมกับปัดหน้าเจียจานตัวมะเลและแผ่นหน้าให้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวจัดการประกอบลงคอมแอร์ค่ะ
รถ Mazda 3 อาการคอมแอร์เสียนะครับ คือคอมแอร์ รั่วนะครับ มีน้ำมันรั่วออกที่คอม คอมติดขัดนะครับ หมุนได้ไม่สะดวกนะครับ ภายใน ลูกสูบ เสียหาย ชุดคลัตช์แอร์ก็ไหม้นะฮะ วันนี้งานเปลี่ยนคอมแอร์นะครับ มันไม่ใช่แค่ซื้อคอมมาเปลี่ยน สั่งคอมมาเปลี่ยน งานมันต้องล้างระบบนะฮะดูคันนี้เราต้องถอดสายทุกเส้นออกมาล้างระบบแบบนี้นะครับ ถ้าทำให้ละเอียดนะครับ ไม่ถอดก็ได้นะฮะจะล้างในรถก็ได้นะครับแต่ถ้าถามว่าได้ถอดมันจะสะอาด ทั้งภายนอกภายใน ถ้าล้างภายในรถเราก็จะล้างเฉพาะภายในภายนอกเราก็ไม่ได้ดูสภาพสายน้ำยาแอร์ คันนี้เราไม่ได้ถอดหน้าปัดนะครับ ก็ต้องล้างตู้แอร์นะ ล้างภายในตู้แอร์ สั่งจัดการยิงล้างภายในตู้แอร์นะครับ อันนี้เปลี่ยนคอม แล้วก็เปลี่ยนแผงแอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าภายในแผง ดำนะครับ เดี๋ยวดูสภาพน้ำมันที่ ล้างภายในตู้แอร์นะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราไม่เคลียร์น้ำมันของคอมลูกเก่าที่วิ่งไปทั้งระบบออกนะฮะมันก็จะมีน้ำมันที่ดำที่สกปรก หลบซ่อนอยู่ในตู้แอร์ แล้วพอเรา เปลี่ยนคอมแล้วก็เติมน้ำยาแอร์น้ำมันเก่าก็จะวิ่งเข้าสู่คอม อันนี้ล้าง นะ ออกมาได้ สะอาดนะครับ สะอาด โอเคนะครับตัวนี้ล้างให้จนสะอาดแล้วนะฮะ จัดการล้างระบบออกมาให้สะอาด เอาน้ำมันดำๆอะไรออกให้เรียบร้อยนะครับ คอมจะได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ถ้าทำแบบเรียบๆง่ายๆทำแบบ safe แบบประหยัด ไม่รับทำนะครับ ต้องบอกตรงๆครับไม่รับทำครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาลูกค้ากลับมาแก้งานเดี๋ยวเอาไปทะเลาะกันเดี๋ยวเอาไปว่ากันลับหลังไม่ดีครับนะฮะวันนี้ถ้าเรารับงานก็ต้องลงมือทำให้ดี นะครับ อธิบายแล้วก็สร้าง ความเข้าใจให้เกิด กับผู้ใช้รถนะครับ งานซ่อมแอร์ถ้าทำแบบเร่งๆรีบๆนะครับ บางครั้งผลงานออกมาก็ดีได้แค่ไม่กี่วัน ไม่กี่อาทิตย์ แล้วก็เสียเงินฟรี แล้วกลับไปอีกรอบนึง ก็บางครั้งก็ คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ คุยกันไม่รู้เรื่อง วันนี้ซ่อมอะไรเปลี่ยนอะไร พยายามทำความเข้าใจด้วยนะ บางทีเปลี่ยนแค่ 2-3 รายการ แล้วไปพูดที่ร้านอื่น บอกว่าไปทำมายกระบบทำมาเปลี่ยนมาใหม่หมดเลย บางครั้งอ่ะเอาบิลมาดูปุ๊บ เขาเปลี่ยนไม่กี่รายการ แต่เจ้าของรถเข้าใจว่าทำหมดเลยทำทั้งหมดยกระบบทำทั้งระบบเลย มันไม่ใช่นะ บางครั้งเนี่ยพอถือบิลมาให้ที่ร้านที่ร้านถึงต้องอธิบายว่าร้านนู้นเขายังไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ในศูนย์ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เนี่ยเจ้าของรถหลายท่าน พอไปพูดอีกที่หนึ่ง บางครั้ง ต้องมีหลักฐานยืนยันนะ ถ้ามาที่นี่เราก็จะขอดูบิลเก่าว่าร้านนู้นเขาซ่อมอะไรมา ในศูนย์เขาทำอะไรมา ถึงต้องสร้างความเข้าใจ การเก็บคลิปการถ่ายวิดีโอก็เพื่อสร้างความเข้าใจที่ดี ให้กับผู้ใช้รถครับ รถ Mazda 3 คันนี้นะฮะเราไม่ได้ถอดหน้าปัด เราใช้วิธีเช็ครั่วตู้แอร์ทิ้งไว้ พอแรงดัน ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ ยอมรับได้นะฮะเราก็จัดการล้างระบบนะครับ ก็ ภายในรถยังไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ ยังไม่ได้ยุ่งอะไร วันนี้พัดลมแอร์ในรถก็ของเดิม ตู้แอร์ก็ของเดิม นะครับ ไม่ได้ยุ่งอะไร เป็นงานซ่อมภายนอกนะครับ งานซ่อมภายนอกคือเปลี่ยนคอม เปลี่ยนแผง ล้างระบบในสายน้ำยาทุกเส้น แล้วก็ล้างระบบในตู้แอร์ให้
ช่างจัดการเติมน้ำหม้อน้ำให้ค่ะ รถ Mazda 3 Sky ค่ะ ช่างจัดการประกอบอะไหล่ลงรถเรียบร้อยค่ะ ในด้านหน้าก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของแผงคอยล์ร้อนหรือว่า แผงแอร์ให้1แผงค่ะ และไดเออร์ให้1ลูกค่ะ และคันนี้มีเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ให้1ลูกก็เลือกใช้คอมแอร์เป็นของเซียนกงค่ะ ในส่วนของคลัตช์แอร์ก็จัดการเปลี่ยนลูกปืนใหม่พร้อมกับปาดหน้าเจียจานค่ะ เปลี่ยนสายพานใหม่ให้1เส้น ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์จัดการล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนลูกยางโอลิงทุกข้อต่อของระบบแอร์ให้ใหม่ และคันนี้ภายในรถจัดการอัดแรงดันเช็ครั่วทิ้งไว้ก็มีแรงดันลดลงมานิดหน่อยค่ะ จัดการล้างระบบภายในตู้แอร์ เปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่ให้1ตัวพร้อมกับลูกยางโอลิงหน้าหลัง Expansion Valve ค่ะ ช่างจัดการเช็คกรองแอร์ค่ะ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้1ชิ้น เป็นสภาพตัวกรองแอร์เก่าค่ะ ตัวกรองแอร์เก่าที่ใส่มาก็ใส่ไม่ตรงรุ่นนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้มันก็จะบีบีค่ะ ก็ไม่ได้ส่ง นี่ก็จะเป็นตัว กรองแอร์ที่ตรงรุ่นนะคะของ Mazda 3 Sky ค่ะ ให้ช่างจัดการใส่ให้ค่ะ ภายในรถก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้1ชิ้นค่ะ ตัวกรองแอร์ใหม่ที่เปลี่ยนให้ก็จะเขียนเลขไมล์และวันที่เปลี่ยนให้เรียบร้อยค่ะ กรองแอร์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter เดี๋ยวช่างจะได้ลงมือเติมน้ำยาแอร์ค่ะ เดี๋ยวมาดูค่าการทำงานและความเย็นที่ได้ค่ะ รถ Mazda 3 Sky คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นค่ะ
อาจารย์อยู่นะ
ฟังเสียงเครื่องยนต์ค่ะ หลังจากที่ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ที่เสื่อมสภาพ
น้ำยาไม่มีครับไม่มีศูนย์ ดูเลย น้ำยารั่วหมดเลยนะครับ ตอนนี้เติมน้ำยาได้ เพราะว่า
ตอนนี้คอมแอร์ตัด คอมทำงาน คอมทำงานไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ คอมทำงานมีเสียงการทำงานเงียบค่ะ คอมทำงาน คอมตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ 7 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 34 องศา ค่าการทำงานด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ประมาณ 180 ค่ะ คอมแอร์ตัดเข็มด้าน high ดีดลง เข็มด้าน low ดีดขึ้นค่ะ คอมทำงาน พัดลมทำงาน speed 1 เบาๆค่ะ พัดลมทำงานปกติทางซ้ายและขวาค่ะ คอมตัดพัดลมหยุดคอมทำงาน พัดลมทำงานค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าเราเคลียร์น้ำมันคอมภายในระบบทิ้งให้หมด น้ำมันคอมน้ำยาที่เติมเข้าไปใหม่ค่ะ ก็จะสีใสแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ 18 หรือว่าสุดค่ะ เปิด speed พัดลมอยู่ที่ประมาณ 4 ขีด วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ 7 องศาค่ะ โหลดเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด 9 โมงเช้านะครับ ปิด 6 โมงเย็น พักเที่ยง 1 ชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ 5-9 พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ